สนับสนุนข่าวโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน แคปซูลใหม่ล่าสุดจากแคนาดา สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลครับคุณผู้ชมครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับเราจะต้องหันมาบริโภคไข่ไก่ครับให้มากที่สุดถึง สามร้อย ฟองต่อคนต่อปีนะครับซึ่งกิจกรรมและโครงการดีๆแบบนี้นะครับได้เกิดขึ้นในงาน Egg World หรือว่าไข่โลกนะครับครั้งแรกของประเทศไทยจัดที่ห้างสยามสแควร์ครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมาธิการไข่ไก่ระหว่างประเทศก็เพื่อรณรงค์ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็การบริโภคไข่ไก่ที่ถูกต้องพร้อมกันทั่วโลกนะฮะไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวทั่วทั้งโลกเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับประเทศไทยนั้นนะครับคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ได้กำหนดยุทธศาสตร์มากมายนะครับว่าจากเดิมที่เราบริโภคไข่ไก่ สองร้อย ฟองต่อคนต่อปีก็ให้เปลี่ยนครับมาเป็นเพิ่มเป็น สามร้อย ฟองต่อคนต่อปีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับแล้วก็จะรณรงค์ส่งเสริมให้คนไทยนั้นบริโภคไข่ไก่ให้เหมาะสมกับเพศแล้วก็วัยมากยิ่งขึ้นแล้วคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าไข่ไก่นี้มีประโยชน์แล้วก็ให้โปรตีนมากมายนะครับเพราะว่าเขามีกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กแรกเกิดเด็กวัยเรียนวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยนะครับสามารถทานไข่ไก่ได้ซึ่งผลการวิจัยของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าหากเด็กบริโภคไข่ไก่วันละฟองต่อเนื่องถึงสามสัปดาห์เด็กจะสมบูรณ์ขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีการสร้างโปรตีนขึ้นนั่นเองครับในขณะเดียวกันนะครับก็ยังแก้ปัญหาเรื่องของการที่โภชนาการอาหารต่ำๆแบบนี้ก็ไข่ไก่ก็สามารถช่วยแก้ได้นะครับเพราะว่าไข่ไก่ของเรานั้นมีโปรตีนที่มีคุณภาพครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของสมองดวงตาแล้วก็หัวใจด้วยนั่นเองครับทั้งนี้ในงานวันไข่โลกนะครับก็ได้มีการสาธิตเมนูไข่พระอาทิตย์ครับซึ่งเป็นสูตรอาหารต้นตำรับข้าวหอมมะลิไทยในครัวนานาชาตินะครับที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมการค้าต่างประเทศดำเนินการเผยแพร่พร้อมเมนูไข่ยอดนิยมอื่นๆในประเทศไทยและก็แจกจ่ายผู้ที่เข้ามาร่วมงานครับใครที่เข้าไปร่วมงานนี้ก็จะเห็นเลยครับว่ามีเมนูต่างๆมากมายถ้าอยากจะมาแชร์กันนะครับก็บอกบาทด้วยนะฮะเดี๋ยวจะทำทานตามด้วยและวันนี้เวลาของข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ได้ครั้งหน้าสวัสดีครับ